ได้หรือเปล่านะ2 บวก 2ใน 5ไว้ปีคำตอบไว้ดีกว่าเดี๋ยวกูเห็นเมื่อเห็นคนมีแฟนหวานกันต่อหน้าผมกับเพื่อนที่โสด
EP ที่2ไม่ใช่ 3ดิวะ
หวานจังเลยนะจะมาทิ้งกันใช่ไหมเพื่อนเออใช่แล้วเพื่อนสิ่งที่ตัดสินใจยากที่สุดในตอนเด็กจะกินไอติมรสอะไรดีวะไม่ใช่นะฮะไอติมมันมีหลายรสมากซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะกินไอติมรสอะไรดีมีโจรในรัฐฟลอริดาคนหนึ่งเข้ามาในบ้านเข้ามาตัดผมให้แมวผมแล้วก็หนีออกไปโดยที่มันไม่ได้ขโมยอะไรสักอย่างเลยไอ้นี่มันน่าจะเกลียดแมวตัวนี้เป็นพิเศษการเล่นเกมแบบสมจริงกดปุ่มแรงขึ้น
ตกลงไปไอ้เจ้าหมอไอ้เจ้าลาวาเนี่ยมันเตรียมตุยตูดกูรอเลยนะเนี่ย เฮ้ย ตุยตูด ผมว่าทุกคนน่าจะไม่ได้ดูผมแต่คุณดูอีซีบอยที่อยู่บน
เกมตีแรงเอียงตัวไปมาเพื่อให้ในเกมหลบดีขึ้นร้องโอยเมื่อโดน monster ในเกมตีนี่แหละคือการเล่นเกมแบบสมจริงที่สุดพ่อครับผมถูกไล่ออกครับ
ข้างๆหน้าจอผมแน่นอน
ทำงานวันแรกนะเนี่ยงานอะไรนะ
เป็นเซลล์ครับหัวหน้าบอกวันแรกให้ผมแต่งตัวสมกับเป็นเซลล์
แล้วลูกแต่งยังไง
นี่ครับ
กูรู้สาเหตุที่มึงโดนไล่ออกแล้ว
ผมที่นั่งดู YouTube ช่องกินอาหารอร่อยๆตอนตี 2สีหน้าของผมหิวจังเลยแต่ไม่มีข้าวกิน
ผู้ชายที่ซื้อเสื้อแบบเดียวกันแต่คนละสีเนี่ยมันเป็นคนยังไงหรอคะแล้วลิปสติกมึงอะแม่งสีเดียวกันแต่คนละเฉดสีมึงยังแบ่งได้เลย
ตอนไปโรงเรียนไม่มีปากกาเลยเพื่อนตอนกลับจากโรงเรียน
กูได้ปากกาเพื่อนมาเยอะเลยยืมเพื่อนมันดีอย่างนี้นี่เอง
เอา นี้ไปด้วยดีกว่า
RTX off อะฮะก็เป็นเสื้อไอแซคนิวตัน RTX on โอ้
โอ้สูตรอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแอปเปิลแค่ลูกเดียวสร้างคณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดในโลกให้เราได้เรียนกัน
โอ้ยเฮีย กูเป็นเฮียกูเป็นเฮียแล้วกู เออละ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะ
ก็เวลาเธอชงโอวัลตินให้เราอะนมข้นมันชอบติดก้นแก้วอะ
วาง ได้ของใหม่แล้ว
แล้วไงอะ
เราเลยชอบคนใหม่อะไป
นี่มันแค่อะไรเนี่ย
เพื่อนที่ขอบคุณผมที่ทักมาตลอดว่าเป็นอะไรเวลาโพสเศร้าๆผมที่แค่อยากเสือก
เอ้าอยู่ดีๆกูก็ได้รับความไว้ใจเฉย
ครูครับวันนี้ผมลานะครับครูบวชครับ
ไปได้ด้วย
ทำไมอ่ะถ้าพี่เธอไม่มีเธอเขาจะบวชไม่ได้เหรอ
เอ้าแล้วครูไม่มีผมครูจะสอนไม่ได้เหรอครับ
มึงว่าไงได้เด็กเปรต
เมื่อคุณนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วมีเสียงแชทของคุณเด้งขึ้นมา
โอ้ยอย่าบอกนะว่า
ใครนะเพื่อนสาวไหนวะใครวะเพื่อนนะ
แม่กูทักมาเองไม่ต้องถามหรอกว่ามีสาวไหมกูไม่มีกูโสดโอเคผมที่แวะเยี่ยวข้างทางที่เจ้าที่
โอเคโอเค
เฮ้ยน้องเบ้าเดี๋ยวไม่ดูทีเลยนะเดี๋ยวตามยันบานเลยนี่
นี่ผีเจ้าที่มันโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันเสียบสายชาร์จได้ด้านเดียวอ่ะอ่อนมากเลยพี่ของน้องอ่ะชาร์จได้ทั้งสองด้านเลย
อ๋อ
โอ้โหหลานๆของปู่นะหมุนได้360 องศาเลยนะ
อย่าหักนะอย่าหักนะ
อะไรก็ไม่เทพเท่ากับโนเกีย
อย่า
3310ละทุกวันในตอนเช้ากูตื่นสดชื่นพร้อมลุยทำงานแล้วตอนเช้าของผม
โคตรปวดขี้ยังวะนี่คือตารางธาตุธาตุจริงๆครับ
หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งให้วันนี้มึงกลับบ้านกูป่ะ
ไม่อะเพื่อนวันนี้กูต้องไปซื้อของต่ออะกลับก่อนเลย
ผมที่กำลังเดินขึ้นรถกลับบ้านแล้วเห็นเพื่อนเดินไปส่งสาวความรู้สึกของผม
เชี่ยเพื่อนกูกลายเป็นคนติดจะโดนมึงโดนกูกินแน่หยุดกินกูไม่ได้หรอก
เธอเขามีอะไรจะบอก
ก็
ว่า
เลิกเถอะ
ยัยรอวันนี้มานานแล้วไอ้โง่ไปไปละ
เลิกทำตัวโอ้โหว่าจะเล่นมุกมึงเลิกจริงนะเนี่ยเธอกำลังเดินจูงมือกับไอ้จืดนั่นความรู้สึกของผม เดี๋ยวมึงเจอพลังใจเกเรกู
นี่เขาไม่ได้เรียกว่าหมูเสือบวกหมูเท่ากับสู
อย่าหักอย่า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 
ไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนที่จะสวมเสื้อคลุมกูนี่ไงฮีโร่ที่ปัดเป่าแมลงไม่ให้โจมตีพวกแกเวลานอนไงล่ะไม่ทำไมเล่นโง่ชิบหายจังวะขอโทษค่ะโอ้ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้เองโอ้ชิวๆสบายๆเมื่อมีผู้หญิงในทีมความไพเราะในการพูดกันก็จะเพิ่มขึ้น
อุ้ย
100% นรก 25 กิโลเมตรสวรรค์ 999 กิโลเมตรสันเขื่อน 2 กิโลเมตรสันเขื่อนไปดูเขื่อนกับพี่มิจะ2 ต่อ 2ตอนเด็กๆเมื่อญาติให้เงินแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรแต่เขายังยัดเงินใส่มือเราไม่เป็นไรครับผม
โนฮีโร่ อยากสุดเลยด่านนี้
กูได้เงินไปซื้อขนมแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับ
ได้ยินเสียงกูใครๆก็รู้ว่ากู เสียว เสียวสุดๆเสียวไส้ ไม่อย่าโยกนะโอ้ย แม่งลาวาตุยตูดแล้ว ตุยตูดปีกแน่ๆโอ้โห ก็อะไรใหญ่แฮะ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อ่ะ
ลุก
กด subscribe
ลุก
แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ
ลุก
กด sub กด sub กด sub กดไลค์กดแชร์กดไลค์
ผมออกแบบช่องระบายน้ำให้มันเป็นร่องตรงสิ่งที่ช่างทำให้ผมมึงจะทำนูนขึ้นมาหาพ่อภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่
รอดรอด รอดรอดแล้ว อะไรนี่
ย
โอ้ย
ผมที่สักถามทำไมคุณถึงอยากจะมาทำงานนี้ล่ะมึงดูนี่สิดูกระเป๋ากูสิมันว่างเปล่าผมที่จะบินไปออสเตรเลียสิ่งที่มาทักทายผม
อะไร โอ้
ว่าไงเพื่อนกูคือหนูอ้วนไงยินดีต้อนรับเข้าสู่ออสเตรเลียนี่คุณเป็นแบทแมนใช่ไหมเฮ้ยนายรู้ได้ไงโอ้โหรอยชัดขนาดนี้แบทแมนชัวร์อย่าทำให้ชายคนนี้โกรธเพราะว่าอุ้มมือเขาเหมือนกับอุ้มมือน้องแมวเหมียวเมื่อพูดถึงสิ่งที่เอาออกยากที่สุดค้อนธอร์เหรอไม่อันนี้ไม่ใช่ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ที่ฝังอยู่ในหินก็ไม่ใช่ถังสีที่เรียงซ้อนกันใช่ไอเนี่ยมันแกะยากมากที่สุดแล้วเมื่อมีคนยิ้มให้ผมผมเลยยิ้มกระชากใจ
ครับ มีคนตายอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยบอส บอสนี่หว่า
ว่าไงจ๊ะน้องเสือไปดูแมวที่ห้องพี่ไหมผมไม่ได้เลี้ยงแมวมึงเลี้ยงจิ้งจกโอเคเมื่อคุณไอแล้ว4
เลือดแดงๆขนาดนั้นอาจจะเป็นบอส
ทีในห้องสอบแล้วคุณพยายามจะไม่ไออีก กั้นเอาไว้เดี๋ยวกูหาว่ากูโกงข้อสอบให้เพื่อนมันใส่เสื้อแบรนด์อะไรวะพ่ออดิดอสเพื่อนอดิดอสตอนนั้นอดิดูสอดิดอไปหมดแล้วอดิดาสกูโอ้ยไอโบชอบน้ำมากๆเลยแล้วก็มาอาบน้ำลูกไอ้โบปล่อยกูปล่อยกูเอาในบอกมึงชอบน้ำไงผมที่นอนหลับอ๋อหลานรักหลับแล้วเหรอลูกอ๋อนี่เจ้าแมวเหมียวผมซะจะได้อุ่นๆอ้าวกูนอนหนาวนี่รถคันนี้มันจะกินกูไหมเนี่ยทำไมฟันมันขาวจังวะฉันขอเกตเพื่อนที่บอกไม่ไปแต่ดันเจอมันทุกงานเอาเฮ้ยมึงก็มาเหรอเอามึงบอกมึงไม่มาไงมึงก็มาเหรอได้บอกไม่มาวะ
อะไร มันห้ามชวนอะไรอ่ะ
ไม่กูแอบเมียหนีมาเที่ยวเว้ย
อ่านี่เหรอ
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าดอกไม้เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชผมในตอนเด็ก
เปิดเหรอ
สดชื่น
เฮ้ยเศร้าจังเลยอ่ะ
จุดที่
จุ๊บนะ
โอ้ยมีคนมาจุ๊บอยู่เลย
โอ้ยโคโรนาไวรัสเอาเรียบร้อยผมไปซื้อบ้านมือสองมาครับโอ้บ้านหลังนี้มีประวัติโชคโชนดูจากรอยที่พื้นแล้วว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างในห้องนี้แน่ๆฟอสซิลอันนี้เป็นของไดโนเสาร์ตัวนี้นะพอมองดูแล้วมันมีจะงอยขึ้นมาฉันว่านะเจ้าที่มันก็เดี๋ยวนะมันดูแปลกๆไปว่ะนี่คือสเก็ตบอร์ดที่ฝรั่งเศส
โอ้โหเลยฮะนั้น มองตามเลย กระโดดกระโดดกระโดด
จะนอนแล้วเหรอหุบปากไปดิ ถ้าเราไปปตทแล้วเจอผีต่างชาติมาหลอก มันจะมีระบบแปลภาษาไหมวะ ตื่นรีบเข้า Google ทันทีไอ้สมองมันคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เมื่อผมแกะถุงขนม แล้วเห็นเพื่อนเดินมา ผมเลยรีบกินขนมทั้งหมดให้เพื่อนมันกินอะไรวะโอ้ไม่ได้กินนี่สภาพของผม
ไม่ได้กินไม่ได้กินบ้านมึงเหรอ
คนแก่สมัยนี้ พบรอยเท้าไดโนเสาร์อายุ 113 ล้านปี ผลจากภัยแล้งไอ้ไม่เชื่อว่าโกหกหลอกลวงชิบหายเลยคือฮะพบรอยพญานาค
สาธุขอให้ลูกหลานเจริญ
พอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแหละเชื่อขึ้นมาทันที ฉันพร้อมไปต่างประเทศแล้วค่ะ
ตอนนั้นใครแน่
ไปหาหมอก่อนลูก นี่คือมือใหม่กับปอมายืนเฉยๆเติมเลือด นี่คือมือโปร กูจะไม่อยู่นิ่งๆกูจะวิ่งวนเลือดจะได้เพิ่มเร็วขึ้นอันที่จริงแล้วมันมีค่าเท่ากันนะเพื่อน กูไม่สนกูเท่ นี่คืออาหารตอนช่วงสิ้นเดือน น้ำส้มจินตนาการ ซุปจินตนาการ สลัดจินตนาการ เพราะผมอยู่ได้ด้วยจินตนาการ นี่คือผู้ใช้ iPhone 13 และ
โอ้โห อย่างไวเลยนะ
iPhone 14
ตายแล้ว
ก็เหมือนกันหรือเปล่าวะก็แค่มันเพิ่มฟังก์ชันมานิดหน่อยเอง
นี่ เข้ามานี่เข้ามา นี่
เมื่อคุณไปถ่ายบัตรประชาชนและตัวสูงไป
ก้มลงนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับผม โอ้โหคนสูงก็อยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อลูกชายผมทำเค้กให้ผมกิน ดู Roblox มากไปหรือเปล่าลูก เมื่อนักบรรพชีวินมาสร้างพระเครื่องของที่หายากเนื้อฟอสซิลไดโนเสาร์ 75 ล้านปี ใช้ความรู้ที่มีมาขายพระเครื่องรวยแน่นอน นี่คือนวัตกรรมเข็มขัดกันกางเกงที่กันเพื่อนแกล้งได้ดีที่สุดไม่สามารถดึงกางเกงกูออกได้
ไปตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
และถ้ากูปวดขี้กูก็ถอดไม่ทันด้วย
อ้าว
กำลังใจในการขี้
แม่ให้หนูขี่บ้างดิ
ปากแล้วมาดันแม่ไปข้างหน้าสรุปล่าสุดซื้อมาให้ลูกแต่แย่งลูกเล่นซะแล้วไม่มีใครเทสลาที่ผลิตเครื่องชาร์จไฟฟ้าเคลื่อนที่กูติดแผงโซลาร์เซลล์ไปกับรถมึงเลยเมื่อผมนั่งทำงานอยู่
เอ้า จบ จบแล้วนะน้อง
แล้วเพื่อนมันมาเอาของผมไปลอกทั้งๆที่ผมยังทำไม่เสร็จนี่นายทำอะไรลงไปอ่ะสรุปคือไม่เสร็จทั้งคู่ความรู้สึกของกางเกงในของผมที่กำลังดูผมเติม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นี่คือใครอ่ะ
skin ในเกมหมดไป 3,000 โดยที่ผมไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินเลยมึงมาลงทุนกับกูบ้างก็ได้นะมึงใส่มา 10 ปีแล้วมึงยังไม่เปลี่ยนเลยนะผมดีใจมากครับแม่ซื้อทองให้ผม
อ๋อ ชอบนี้เลยนะน้อง
บอกเกิลนี่หว่าเมื่อแม่ขอใช้คอมพิวเตอร์นี่ครับแม่
บล็อกเกอร์อยู่หรอ
Google เดี๋ยวหาไม่เจอก็ให้เป็นการตั้งหน้าเดสก์ท็อปที่อย่างเฟี้ยวเลยเฮ้ยฝนตกแล้วสินะผมต้องใช้เจ้านั่นแล้วล่ะฉันเลือกนายอาวิโอที่จริงแล้วอ่ะพระพุทธเจ้าใช้โปเกมอนต่างหากเหรอแม่ผมซื้อทองอีกแล้วครับที่มันเชื่อฝากสีทองผมได้ค้นพบฟอสซิลโทรศัพท์โนเกียที่อยู่มานานกว่า 100 ปีโอ้แข็งแกร่งนี่สินะโทรศัพท์ที่ทนทานที่สุดปลาการ์ตูนกูอะสามารถเปลี่ยนเพศได้ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียกูสามารถเปลี่ยนได้หมดวัวก็โง่ในเกมสี่เหลี่ยมเฮ้ยกระจอกว่ะกูเป็นทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียในตัวเดียวกันแถมยังผลิตนมได้
โอ้ยจะเด้งอยู่นี่เนี่ยวิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่ ตกเลยเห็นไหมมัน วิ่งนี้ มันมีอะไรให้ฉันสู้ อันนี้คือ โอ้ยแม่ เร็ว
infinity ด้วยกูมันกระจอกเดี๋ยวนะทำไมมันมีโถส้วมในห้องครัววะแต่ก่อนมันเป็นห้องน้ำใช่ไหมเลยเปลี่ยนมาเป็นห้องครัวสภาพของเด็กต่างประเทศที่ต้องตื่นนอนตอน9 โมงเช้าเพื่อไปเรียนเฮ้ยโง่ชิบหายเลยแต่ที่
เนี่ยก็เร็วอ่ะน้องๆ โอ้โห เทเลพอร์ตที่จุดเริ่มต้นไม่กูอยากเล่นต่อ
Southeast Asia เขาเริ่มเรียนตั้งแต่7โมงเช้าเลยเฮ้ยแปลงร่างมาสไรเดอร์สเปโร่นี่สินะคือการติดลิขสิทธิ์2อย่างพร้อมกันถ้าเรากั้นหายใจผีจะมองไม่เห็นเราก็หายใจ
โดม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 
ทำอะไรอ่ะลูกรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วอ่ะเรามานั่งคุยเรื่องเรียนกันหน่อยดีกว่านะผมที่รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ชิวๆรดจนน้ำท่วมเลยไม่อยากคุยกับแม่เรื่องการเรียนติดศูนย์เพียบ
ไม่สนุก และ
อู้เหม็น
กด subscribe
เมื่อแฟนขอโทรศัพท์เราไปดู
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ตามหน่อยสิ
ทุกคน
ได้เลยผมจะยื่นไปให้
นี่เราก็สนุกมามากพอแล้วเนาะ
แต่ลืมไปว่าผมยังไม่ได้ลบประวัติการค้นหาชิบหายแล้วกูให้น้ำมันแมวสามตัวให้มันหันมาด้วยว่ะ
เราหยุดกันตอนนี้เราก็เล่นจบแมปแล้วสินะ
ใช่แน่นอนมึงต้องเป็นแมวสามตัวในการ์ตูนทอมแอนเจอรี่ตัวนั้นแน่นอนโมนาลิซา2022
แล้วก็ได้แล้วเนาะว่านะ
โอ้ยน่ารักมากเลยภาพคมชัดมากขึ้น
แต่ขอขึ้นไปข้างบนด้วย
ชายคนหนึ่งใช้เวลา 3 ชั่วโมง เพื่อล้างรถของเขาให้สะอาด perfect นกพิราบที่จ้องคุณอยู่ ได้เวลาไปขี้ใส่รถมันแล้วสินะนกพิราบมันจ้องจะเล่นคุณ นี่คือภาพถ่ายบนดาวอังคารเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่นมันเงาใครวะนั่นน่ะนี่มันภาพถ่ายจริงมั้ยเนี่ยลุงคนหนึ่งเดินมาซื้อพระ
ไม่มีใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกางเกงที่ลุงใส่นั่นมันอะไรอ่ะกางเกงลุงไม่แห้งขอเอาของเมียมาใส่ก่อนละกัน คนอื่นสู้เพื่อคนที่รักและแฟนของเขา ส่วนผมสู้เพื่อ waifu ของผมเลยล่ะสโนไวท์กูเป็นปอลิโอเปล่าวะชายคนหนึ่งใน Facebook ตั้งโปรไฟล์เป็นไก่ชนซึ่งเขาชอบไก่ชนมากแล้วเพื่อนๆของเขาเพื่อนมันก็เป็นไก่
มันไม่มีใครเลยอ่ะ
แล้วก็มีคนเลี้ยงไก่ชนด้วยมันจะรักไก่ชนอะไรขนาดนั้นอีโมจิว้าวหัวเราะโกรธเหรอแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันต้องแบบนี้สิอีโมจิแบบ Minecraft ป้ายไอ้ข้างบนน่ะคือระวังวัวนะแต่ว่าไอ้ป้ายข้างล่างนี่มึงระวังอะไรวะทำไมป้ายมันรู้สึกแปลกๆให้ระวังคนที่เลี้ยงแกะผ่านไปผ่านมาเพื่อนอ๋อโอเคเฮ้ยเพื่อนเมื่อไหร่มึงจะออกมาวะโอเคเดี๋ยวกูออกไปเดี๋ยวกูกล่อมแมวกูนอนก่อนณร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งผมว่าที่ใส่เครื่องปรุงมันแปลกๆนะเหมือนโรงศพยังไงก็ไม่รู้อ๋อนั่นไงชื่อร้านโรงผีหมี่เกี๊ยวเมื่อผมเอาแว่นตาเพื่อนมาใส่เล่นๆ
แต่ก็เล่นมาสนุกพอแล้วเนาะ ถึงกับตัวอี
ทั้งๆที่สายตาดี เฮ้ย มันก็ดีนี่นาแว่นเท่ดีนี่นาย แล้วจู่ๆมันก็มองชัดยิ่งกว่าเดิม นี่กูเป็นแล้วใช่ไหมโถฉี่แห่งหนึ่งในปั๊มแห่งหนึ่ง